สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณไทยศรีนะฮะที่ เดินทางมาเยี่ยม ก็ มาแนะนำผลิตภัณฑ์ วันนี้เราก็ นำผลิตภัณฑ์ภาคสมัครใจของไทยศรีนะฮะ ขึ้นบนเว็บไซต์นะฮะเพื่อที่จะ สำหรับท่านที่สนใจที่จะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของไทยศรีภาคสมัครใจนะ เขาก็มีทั้งภาคสมัครใจแล้วก็ภาคบังคับ อันนี้จะมาแนะนำเรื่อง ภาคสมัครใจนะ ก่อนอื่นต้องเข้าในเว็บไซต์ พ่อจุลนี้นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter ครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะ เราสามารถที่จะหาตรงนี้ได้นะไทยศรี แล้วก็กดที่นี่นะฮะ ก็สามารถที่จะหาได้เหมือนกัน ก็กดต่อที่นี่ ก็จะมีของไทยศรีขึ้นมานะ อันที่สองก็ เราก็ไปที่ด้านล่างสุดนะ แล้วก็กดที่นี่ก็ได้นะ เหมือนกัน หรือไม่ก็มาที่ภาคสมัครใจนะ ก็เลือกตรงนี้ เลือกตรงนี้นะฮะ ไทยศรี ก็จะมาตรง ไทยศรีนะ ก็จะมี2บวก3บวก3ธรรมดา2ธรรมดาอะไรนี่นะ เดี๋ยวไปด้านบนสุดนะ หรือจะเลือกที่นี่ก็ได้นะครับ ไทยศรีตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ ก็ ถ้าไปด้านบนสุดก็กดที่นี่ ก็สามารถที่จะดูบริษัทอื่นได้ด้วย